Ching Roi Ching Larn ซันชายเดย์เวลานี้คลื่นมหาชนหมู่มวลเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โห นี่รออยู่ข้างนอกอีกประมาณ300,000
มาเนี่ยเยอะแยะเขาจะไปพักป่าที่ไหนกันครับเนี่ย
มีศิลปินอยู่กลุ่มหนึ่ง ขณะนี้มาถึงตรงนี้แล้ว
อ่ะ
กำลังจะรอออกมา
เดี๋ยวอะไร
อะไร
วันนี้เสียงอีสานมาเหรอ ชอบปล่อยไฟอ่ะ
บินโดยตรง
ชอบปล่อยไฟมากเลยปล่อยไฟมาเหรอ ชอบมากเลย
มา
ปล่อยไฟมา
เอาเครื่องมา
บินโดยตรงมาจากสุวรรณภูมิ
มา
แล้วก็มาถึงรายการของเราเลย
สดๆร้อนๆ
แล้วเดี๋ยวจะมาร่วมเล่น Game กับเราด้วย เป็นศิลปินที่ตอนนี้ต้องถือว่าในเกาหลีโด่งดังที่สุด
ดังจัดเลย
ทุกชาร์ตนี่ติด top chart หมดเลย รู้จักกันเป็นอย่างดี YouTube นี่ประมาณสัก30 ล้านวิวตอนนี้อาจจะมากกว่าแล้ว ระดับโลกไปแล้วมหาศาลเลย
นี่จะบอกว่าสามคนนี้ก็มี YouTube นะคะมีคนดูประมาณ9 คน
เดี๋ยว ไอ้9 คนนี่ไม่มีคนนอกมีแต่ญาติทั้งนั้นเลย
พอเลยนะครับส่งเสียงต้อนรับเลยนะครับ โอเคเราจะให้เขาทักทายพวกเราหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับ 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 member เลครับ สวัสดีครับผมลูฮันครับ
คุณซิ่วหมิงค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชนครับ สวัสดีครับ พ่อครับ
มัมครับ
맘씨래요, 맘씨.
อันนี้เป็นครั้งแรกเขาที่เขามาเมืองไทยเลยใช่ไหม
เป็นครั้งแรกค่ะ
เขารู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
心情非常的激动，非常开心。然后因为是我们 EXO-M 第一次来泰国，所以有这个机会觉得非常开心，能够跟大家一起。然后这个节目气氛也非常棒，然后我们也很期待这期节目。
รู้สึกมีความสุขมากนะคะ ที่ได้มาถ่ายทำรายการวันนี้อะค่ะ แล้วได้ยินว่า Ching Roi Ching Larn เป็นโปรแกรมที่ดังมากดังที่สุดในเมืองไทยก็เลยตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาถ่ายทำกับพี่ๆทุกคนในวันนี้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมาก เพราะว่าแฟนคลับวันนี้มามากเลยอะค่ะ รู้สึกประทับใจจริงๆอะค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆกับ Ching Roi Ching Larn แล้วก็แฟนๆด้วยนะครับ <laughs> โอเค อีกนิดนึงก่อนจะเล่นเกมกันเขามีความชอบหรืออยากจะไปเที่ยวหรือว่าอยากจะสนใจอะไรในเมืองไทยเป็นพิเศษไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว มีพอย
Thailand
ไทยแลนด์
ผมอยากไปทุกที่
ผมอยากไปทุกที่ของเมืองไทยค่ะ
โอ้ ผมอยากไปทุกที่อ่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ ผมสบายดีครับ
ทุกคนก็สบายถ้าไม่สบายเขาไม่มาหรอกค่ะ
여기 계신 분들도 잘 지내서 온 거라고 아프면 못 왔다고.
มีไหม โอเค
ค่ะ
ที่รักคุณสวยเลยน่ารัก
ลูฮัน ลูฮันลูฮัน
ลูฮาน
ลูฮันชื่อลูฮัน
คนต่อไปใคร
네, 다음이요. 네,
คุณเล่คุณเล่
레이.
เล่เล่
เลย
ผมอยากกินส้มตำส้มตำให้กินหน่อย
ผมอยากกินส้มตำซื้อส้มตำให้กินหน่อย
ต้มตำ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
저쪽으로
คนนี้ทำส้มตำเก่งมาก
네. 너무 기쁘대요. 너무 기쁘대요.
คนอื่นต่อไปใคร
네, 다음이요. 시우민 씨.
ทุกคนคือที่รักของผม
เข้า
ผมอยากเรียนมวยไทยครับ
ผมอยากเรียนมวยไทยครับ
คุณ
คริสค่ะ
คุณเชษเอาฟังคุณคริส
야름 깊은 봄 네. ยาจื้อนะครับ
อย่าลืมคิดถึงผมและอย่าดื้อนะครับ
และอย่าดื้อนะครับ จากนี้เล่นเกมกับเรานะ พี่ตั๊กเข้าสู่เกมให้เราหน่อยขอบพระคุณ
เกมของเรานะสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
ช่วยแบ่งเป็น3ทีมให้หน่อย
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ EXO-M กำลังแบ่งทีมออกเป็น 3 ทีม เพื่อแข่งเกมกับแก๊งสามช่า ซึ่งทีมแรกนั้นได้แก่เฉินและคริส ส่วนในทีมที่ 2 เลและลูฮาน ส่วนทีมสุดท้ายซิ่วหมินและเทา
ทีนี้เราดารา3คนไปจับคู่กับ3ชาติ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่า ดาราทั้ง 3 ท่านจะเลือกอยู่กับแก๊งสามช่าคนไหน
ใครพอ หนูคุณพี่น้องหนูคุณพี่น้อง
โอเคคุณหม่ำเป็นโอ้ ลูกกี้แถมไปที่ใคร
ช่วยน้องปอ
ช่วยน้องปอนะได้คนละเรียบร้อยเรียบร้อยฮะแต่ละทีมเลือก
เอาล่ะครับคุณผู้ชม แต่ละทีมจะต้องเลือกว่าจะอยู่กับ EXO-M ทีมไหนใครจะอยู่กับใครบ้างไปดูกันครับ ทีมสีชมพู คุณแท่ง คุณปอ คุณตุ๊กกี้ คุณเฉิน และคุณคริส ทีมสีแดง คุณจียอน คุณหม่ำ คุณเล และคุณลูฮาน ส่วนสีน้ำเงิน คุณธงธง คุณโหน่ง คุณซิ่วหมิน และคุณเทา
กติกาของเรา จะแข่งอย่างไร แข่งเก้าอี้ดนตรีในแต่ละเพลงจะมีเก้าอี้ที่นั่งได้ตัวเดียวนอกนั้นนั่งไม่ได้สีใดที่นั่งเก้าอี้ได้ก็ได้คะแนนไป เดี๋ยวเราจะสะสมคะแนนดูว่าสีไหนจะได้คะแนนมากที่สุด ทั้งหมด5เพลงเพลงสุดท้ายจะให้ทุกคนเล่นพร้อมกัน
ในรอบหนึ่งนั้นสีชมพูส่งคุณคริสสีแดงคุณหม่ำส่วนสีน้ำเงิน คุณซิ่วหมิน
ร้องเพลงมาก่อนอย่าเพิ่งเดิน หยุดแล้วนะครับ เลือกได้ว่าอยากจะอยู่อันไหนแต่อย่าเพิ่งนั่งอันไหนครับอย่าเพิ่งนั่งโอเคยืนก่อนยืนก่อนโอเคอยู่
자기가 앉고 싶은 의자 앞에 가서 쓰세요.
โอเคอันไหนครับ
เลือกแล้วเลือกแล้ว
This one หันหลังกลับนะครับโอเคเราจะนับพร้อมๆกันถ้าลงไปนั่งได้ได้คะแนนเอ้าหนึ่ง
하나
สอง
둘
นั่งเลย
셋, 앉으세요.
อ๋อ ตกลงรอบนี้นะครับ ไม่มีคะแนน
ในรอบที่หนึ่งนั้นไม่มีทีมไหนนั่งเก้าอี้จริงเลยครับ มาดูรอบสองกันต่อครับ